Ethereum จะมีการอัปเกรดนะครับ หรือเราที่เรียกว่า London Hard Fork มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และคุณต้องรู้อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ไปกับช่อง COIN NEWS MOON เนื่องจากวันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำความรู้เบื้องต้น หรือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับ London Hard Fork เราต้องเจออะไรบ้าง ก่อนที่จะมีการอัปเกรด นั้นเราต้องเข้าใจนะครับในตัวเนื้อข่าวเนี่ยเขาก็บอกเอาไว้นะ ว่าการเกิด London Hard Fork เนี่ยมันเป็นครั้งที่ 3 นะครับ เคยมีมา 2 ครั้งแล้ว และครั้งแรกนะครับก็จะเป็น Istanbul Hard Fork ครั้งที่ 2 คือ Berlin Hard Fork ครั้งที่ 3 คือ London Hard Fork ทำไมถึงตั้งชื่อว่า Hard Fork นะครับ แล้วก็มี location อยู่ เขาบอกว่ามันเป็นการตั้งชื่อนะครับตามการประชุมใน DEV นะครับในปี 2015 หรือ DEV แล้วแต่ว่าจะสะกดยังไงนะครับ ถ้าสะกดผิดก็ขออภัยด้วย ฉะนั้นในขั้นตอนแรกของ London Hard Fork เนี่ย มีกำหนดที่จะเกิดขึ้นในปี 2021 นะครับ โดยพิจารณาการเปิดตัวของ Ropsten Testnet เนี่ยที่มีมาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามด้วยความล่าช้าในปัจจุบันของนายทิมเบโก้นะครับ นักพัฒนา Ethereum คาดการว่าน่าจะมีการเปิดตัววันที่ 4 สิงหาคมนะครับ ในระยะเวลาประมาณบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็น ในขอบเขตเวลาของ UTC นะครับ ที่บล็อกหมายเลข 12,965,000 ฉะนั้นการอัปเกรด London Hard Fork เนี่ยมันจะเป็นการนำเสนอข้อเสนอ EIP หลายตัวนะครับ ที่ใช้งานจริงบนเครือข่าย แต่ตัวที่โดดเด่นที่สุดเนี่ยคือ 1559 กับ 3554 จะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันต่อไปนี้นะครับ ฉะนั้นเราจะไปแนะนำทีละตัว EIP 1559 เนี่ยมีเป้าหมายเพื่อลดค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรม โดยวิธีปัจจุบันที่กำลังเป็นข้อถกเถียงกันมากนะครับในหมู่นักพัฒนา โดยแทนที่จะให้ผู้ใช้เนี่ยต้องส่งค่าธรรมเนียมแก๊สไปให้กับนักขุดเพื่อรวบรวมธุรกรรมไว้บนบล็อกนะครับ แต่ EIP 1559 เนี่ยเสนอให้มีการส่งค่าธรรมเนียมไปยังเครือข่ายการทำ burn เหรียญทิ้งแทนนะครับ คือการเผาเหรียญนั่นแหละ โดยพื้นฐานแล้วข้อเสนอนี้จะเป็นการเผาค่าธรรมเนียมในเครือข่ายบางส่วน ซึ่งจะช่วยลดอุปทานโดยรวมของ Ethereum นะครับ และค่าธรรมเนียมพื้นฐาน จะเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละบล็อกขึ้นอยู่กับความแออัดของเครือข่าย ฉะนั้นในทางกลับกันนะครับ EIP 3238 เขาจะเรียกปรากฏการณ์ว่า difficult bomb นะครับ คือการกำหนดเป้าหมายในระยะเวลาของ difficult bomb นั่นเอง และคุณสมบัติที่ทำให้การขุด Ethereum นั้นยากขึ้นมากๆนะครับ โดยแนวคิดนี้คือการทำให้การขุด Ethereum นั้น ยากนะครับขึ้น นักขุดอ่ะไม่มีทางเลือกอื่นเลย นอกจากการเปลี่ยน Proof of Work นะมาเป็น Proof of Stake ใน Ethereum 2.0 นะครับ เพราะตอนนี้ Ethereum ยังใช้ Proof of Work อยู่ และเขาจะมาเปลี่ยนระบบเป็น Proof of Stake นั่นเอง ฉะนั้นแผนการเบื้องต้นนะครับ ระบุว่าข้อเสนอ EIP 3238 เนี่ยชะลอระยะเวลาการเกิด Difficult Bomb นะครับ ออกไปจนถึงไตรมาสที่ 2 ของปี 2022 อย่างไรก็ตามนะครับ EIP 3554 ที่เสนอเมื่อเร็วๆนี้จะมีการปรับเปลี่ยนระยะเวลามาเป็นปลายปีนี้แทนประมาณเดือนธันวาปี 2021 แทนนะครับ โดยนักพัฒนาได้อธิบายถึงแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังข้อเสนอของ EIP 3554 ไว้ว่า นะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายคำพูดนะครับ ว่าเป็นการกำหนดเป้าหมายสำหรับการอัปเกรดชางไฮนะครับ หรือเซี่ยงไฮ้นั่นเอง จะเกิดขึ้นก่อนเดือนธันวาคมปี 2021 ไม่ว่าจะเป็นค่า Difficult Bomb ที่ถูกเปลี่ยนใหม่ในช่วงเวลาในการลบ Difficult Bomb ทั้งหมดเลย แย้งเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจาก EIP 1559 เนี่ยมันเปลี่ยนระบบ เขาบอกงี้นะครับว่าปัญหาที่มันจะเกิดเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือเปลี่ยนค่าธรรมเนียมในการขุดนะครับ ดังนั้น EIP 1559 เนี่ยที่มีต่อนักขุดเนี่ยนักขุดจะได้กำไรของการขุดเนี่ยน้อยลงนะครับ และอันที่2นะครับคือเรื่องของ บางคนเนี่ยเขาเสนอนะว่า มันจะช่วยลดค่าธรรมเนียมของแก๊สของธุรกรรมได้ยกกำลังแบบแยกส่วนหรือโหมด EXP นั่นเอง เพื่อปรับปรุงความปลอดภัยในเครือข่ายแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับ แล้วมันเป็นไปได้ยากมากๆ โดยเฉพาะการใช้งานของ DApp เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้า DApp มีการใช้งานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่าแก๊สก็จะแพงขึ้น ฉะนั้น แทบบอกได้เลยว่ามันไม่สามารถช่วยลดความแออัดของ การทำธุรกรรมบน ระบบของ Ethereum ได้เลย ยกเว้นว่ามันจะไปอัปเกรดเป็น 2.0 แล้วเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับ ผมก็นั่งลุ้นกันต่อไปนะว่าการเปลี่ยนแปลง ของ Ethereum ครั้งนี้มันจะมีผลต่อราคา Ethereum อย่างที่ทุกคนคาดไว้หรือไม่ และการอัปเกรดระบบครั้งนี้มันจะส่งผลเอฟเฟกต์โดยเฉพาะกับพวกนักขุดได้มากน้อยขนาดไหน ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องไปติดตามกันนะครับคำถามสุดท้ายนะครับที่จะช่วยกันตอบนะครับ1นะครับกฎ1คือว่าหลังจากราคาของ Ethereum นะครับหรือว่ามีการอัปเกรด London Hard Fork เนี่ย ราคา Ethereum จะต่ำกฎ1นะครับ2คือสูงขึ้น เอายังไงแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย และสามารถส่ง คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และกดปุ่มติดตาม เรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มนะครับ 4 ช่องทางนี้ท่านสามารถเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจะส่ง ลิงก์นะครับ LINE กลุ่มไปให้นะครับ เพราะว่า แนะนำว่าให้ทักเรามาที่ Facebook เพราะเราจะได้ส่งลิงก์ LINE กลุ่มมาให้ เราจะได้อัปเดตได้นะครับ เพราะบางทีทักมาใน YouTube เราก็ไม่เห็นนะครับ เราก็พอส่งไป ท่านตอบมาว่าเข้าได้หรือไม่ได้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าใน YouTube เนี่ยมันไม่อัปเดตมันเยอะเหมือนกัน แต่สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน เราหวังว่าพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมที่จะกด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ